ซิมได้ซิมได้ยายเอา
แต่คำไงป่านนั้น
เอา
ฮะ
เอาป้อนยายป้อน
มันสิฆ่าคอ
ยายจับไปเลยครับ
ป้อนยาย ครับเอาเอา
แล้วป่ะบ่
อ่าเอาเบอร์แซ่บอีใหญ่ยังเรา
ครับผมแสบๆยาย ยังไรยาย
แซ่บแซ่บ
หวานพอหวานแม่มันจะได้ไอ้สมทั้งเพชร
แซ่บตัวแซ่บ
เฮ็ดหยังจัดป่องเดี๋ยวนี้สวัสดีครับ
สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ครับพออบีเฮ็ดหยังล่ะเฮ้ย
อืม
โอ้ยมันจุดๆจะมันเป็นไรคุ้ยแหม
ฮะพาจะปาก
จ้าปากอีหยัง
เอ้ยจุไม่ได้รักที่ได้ยิน
เฮ้ยไม่หยัง
ฮะ
ไม่หยังลูกอย่าเอาเอาบักซิดามาใส่นี่
โอแมน
ไม่หยัง
อันนี้ อันนี้สับปะรด
ใส่สับปะรด
เย้
โอ้
อื้อเอามันก็มันก็กินกับบักซิดาเด้อ
สับปะรด
ฮะ
สับปะรด
มักอันนั้นครับ
ฮะ อีหยังนี่
มักอันนั้นนะยังก็บัก
หมากอีหยังนี่พี่น้องครับ
มักยังก็บักบางเขาเออบักกระทกโลกนะ
กระทกเออกระทกลก
ครับ
สับปะรดพอมึงสิกระทกลก
สับปะรดอะไร
แม่มึง
อ่ะ
กูเลิกลืมขึ้นพ่อ
บอกประเทศไทยเพิ่นเอิ้นมักยังก็ชวารส
มันสับปะรดเอามัน
ฮะ
ค่อยเคยกินนิดเทียหนึงนี่เฮีย
เป็นจังเป็นจังไงพี่ บอกแน่บอกแน่
หกเทียขึ้นเดียวกัน
น่าค่ะ
ฮะ
หกเทีย
เป็นหยัง
พ่อขี่ขี่พ่อ
ขี้
ขี่เย้
โอ้แสดงว่าลิ้นมันแห้งยี่สั
จะได้นอนในห้องน้ำเฮีย
ปาดลิ้นแห้งกว่าไหน
อื้อหือยายแล้วเราหูจักหมากอันนี้บ่ฮึ
บอบอ
บ่ถูกคือกันต้องไปถามเรา
ฮึ แม่นบ่
ครับ
พี่น้องครับเบิ่งหมากครับผมอื้อหือ
เอาไปฝากเรา
มันสมไปได้เฮียนี่
อ่ะเอาต้องไปสู่ตอนผู้เฒ่าดิ
เมื่อน่ะคอย
ทางไหนพี่
คอยตดจนออกแสงจ้า
ตัวเนี่ยเป็ดเลยวะ
ว่าได้แบ่งซ้ำ
อ๋อโอ้
ไอ้ล่ะ เฮียพ่อเฮียว่ะ
ซักส่งซีเถอะ
บาด
โอ้
หื
แสดงว่าลิ้น
พ่อพ่อครับพ่อครับ
มันตดตอนเฮียปู้ยพี่น้องครับนี่ครับสุดยอดครับนี่
แสดงว่ามันแห้งอีดีสัน
นี่ยาดาบาย
ได้ระบาย
ยาดาบายของแท้เลยพี่น้องครับนี่ครับผม
โอ้โห
อืมปาดใส่เราอะไรนี่
ฮะมัก
ว่า
นี่คือ
มักอันนี้มักโอ
อันนี้
อันนี้ส้มโอ
แตงโมแตงโมอันแตงโม
ส้มโอมาฝากมาฝากญาติพี่น้องครับหลังจากได้กลับมาจากเมืองเลย
ครับ
อาจารย์ป่อง
ครับ
เข้ากลับมาจากเมืองเลยปุ๊บจงยังว่าเกิดขึ้น
อีหยังอ่ะ
นี่พ่อ
ถนนถนนเส้นพญานาคนั่น
แมน
อันบางสร้างเส้นไปโรงโรงแรมอันน้ำบวันนั่น
อ๋อ
ท่วมมาได้หัน
ฮะ
คู่หมอดทักบอกว่าท่วมแล้ว
เอา
ท่วมแล้วน้ำน้ำน้ำเลยมันล้นตลิ่ง
โอ้น้ำเลยล้นตลิ่ง
เข้าสุบไดขึ้นไปซอยพี่น้ำท่วมพี่น้องทั้งเมืองเลยทั้งชัยภูมิหมดนี่
มันก็จะปฏิบัติหน้าปฏิบัติหน้าที่แล้ววะเนี่ย
ไปอยู่ดอกครับ เดี๋ยววันวันที่สี่เด้อ
ครับ
เตรียมพร้อมวันที่สี่เตรียมพร้อมไอพาเดินทาง
อ๋อ วางแผนเลยครับ
หากเราเปิดอาจจะเปิดรับบริจาคพี่น้องบ้านเฮาหากเข้าได้ข่าวสารอาหารแห้งหน่อยเฮาก็ต้องขนกันไป
ครับ ครับ
ไอภาพไปพุ่นเลย เราไปทำครัวที่นั่น
อ๋อ อ๋อ เราไปเอาขั้วไปเปิดทุกคน
เอาคั่วเอาเตาแก๊สปิกเอาเตาแก๊สไปเอาเตาแก๊สเอากระทะยังไงไป
ได้ ครับ
เฮ็ดคั่วน่ะไปกางเต็นท์เฮ็ดกับเขาวเขาวกองแจกพี่น้องอยู่พุ่นเลย
ครับ
สิดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้ไอ้ก็เจอโควิด
ครับ
พี่น้องก็บ่ได้เฮ็ดงานเพิ่นก็บ่มีเงินดอก
แม่ครับ ครับ
บ่คือปีที่ผ่านมานำถ่วมเราซอยกันมันยังยังยัง
ครับ
ปีนี้คนบ่มีเงินละบ่ว่ากันน้องเนาะเอาพี่น้องอยากร่วมบุญกับเสียงเพียวกับอาจารย์ป่องและทีมงาน
ครับผม ครับ ครับ
พี่น้องก็จังทักแชทหาผมเสียงเพียวเมืองสกลนครพี่น้องเด้อ
ครับ
ซื้อเฟซบุ๊กผมเซียงเพียวเมืองสกลนครชื่อเดียวกับช่อง YouTube ด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องทักแชทมาครับ ทักแชทมาที่เซียงเพียวเมืองสกลนคร ถ้าเป็นเซียงเพียวเมืองสกลนครมันจะเป็นเพจผมนะพี่น้องเด้อครับผมยายรัดอยู่บ่ล่ะ
ฮะ
ไปไปลงดูลงดู
ไปเอิญมันไปจอบเบิ่งจอบเบิ่ง
<laughs> ขายของหน้าร้านพี่น้องครับผมยายรัดอยู่บ่ปะมิดจัดมิดจัด
นี่ละแม่เด้อ
ฮะไม่ยังเกาะ
เป็นแม่บ่
เอิ้นแมงบ่
เดี๋ยวข้าชอบไปโอ้ย
อื้อหือ
นี่ของมาผักมาตอด
ของฝากมึงเลยนั่นนั่นนั่นไอ้นั่น
บักหยังบักเออ
เออ บักสมบักบักเบอร์บักเบอร์
สมโอสมโอ
บักส้มโอหรือบักเวอร์บักหยังยังอันนั้นน่ะ
บักเบอร์เออบักเบอร์
เอออันนี้บ
อันนี้แอปเปิ้ล
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลหวาน
แอปเปิลพองบอกอยู่เป็นจังซั่น
แอปเปิลหวานชิมมึง
แอปเปิ้ลหวานเคยกินบ่ดิเคยกินบ่
บ่บ่
ฮะ
เออ
บ้าน
บ่เคยกิน
บ่มาเถอะ
เราบ่เคยมีบ่เคยเห็น
อืมมันหวานตัวใหญ่นี่เอามาจากเมืองเลยฮะแนวนี่
อืม อืม
มาจากแพพ่อบ้านละเริงชน
เออ คือมาแต่ไกลแท้
อืม
เขาของคู่หมด
ครับ
อืมมาฝากตอนสวัสดีเอฟซีเนี่ยเพิ่นคิดว่าจะถึงอื้อหือ
สวัสดีจ้ากำลังสิแดกบักโม่
โอ้โห
เอานี่ของฝากจากแพเพราะว่าละเริงชนนี่เด้อ
กำลังสิแดกบักเวอร์ ค่ะขอบคุณค่ะ
เออ อันนี้มัก สมโอ
บักเวอร์บักเวอร์บักเวอร์บักส้มโอบักเวอร์ใหญ่
สมโอ บักเบอร์บักเบอร์ไง เออ นี่หวานใหญ่นี่ เอาเอา
ฮะ
ร้านบ่
พี่พี่เอาติ๊บเขายารัดมาดู
อืมเอา
โอเคครับ
ที่เขามาจับมันหวานหลกกินน้ำเขาได้
อืม
เพื่อยารัดได้กินกับเขาเนาะ
เอาหน่วยใหญ่ๆเนาะ
อืมเอาไอ้นี่เราไม่ต้องถือไปหรอกถือไปหยังใหญ่
อ้าวของฝากก็จะไปไว้ตัว
คอยว่ากินดอก
ญาติทุกกินนั่นญาติทุกกิน
โอ้ย
เอออือหือ
ฝากก็เป็นฝากเด้อ
เขาเขาเลยเขา
เออ
อ่ะ
เลย
เขาที่เขาให้ทิพเขาบ่มี
มุ้ยเขาบ่ อืมเขาอยู่หันมุ้ยที่เขาเออ
นี่ของห่วย
เอออันนี้บัวไปอุ่นล่ะ
เอาเสร็จเอา เออ เอาปาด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 พี่น้องปาด
กินก็เขาได้ซะบ่
อือหือพี่น้องครับเอาจ้าเฮ็ด
อืมอุ้ยของ
เอ๊ะ
เฮ็ดเฮ็ดหยังนี่ อันนี้ไม่จักบาทนี่
ไม่นะเสียบ
สิบบาท อือหือกรุงเทพไม่ละเศร้าบ่ได้ย่ายนี่
แม่น
ครับใส่กรอกครับพี่น้องครับผม เอาตัวอย่างล่องตัวนะพี่น้องเด้อจังสิพี่น้องทักมาหลายเติบย่ายรัดเพิ่นจะได้ใส่กรอกให้ส่งให้เพิ่น
เฮ็ดแน่ได้บ่ได้เฮ็ดในช่วงนี้
แต่ส่งเคอรี่เพิ่นแล้ว อืม
บ่ได้ง่ายดอกฟ้าตาไปแล้ว อีกสอง
ได้
ไปใส่
สามมื้อก็ไปสะกด
ได้ได้ซิมเบิ้ง
ไปสักคนตีอืมอันนี้คือ
แล้ว เออ ขายก็จะบ่ได้ขายแล้วเหรอ
แอปเปิลครับผม อือหือ
แอปเปิล
แอปเปิลแมงเป็นในแนวนี้เอ้ย
โอ้ย
เอา
กูเคยกินแอปเปิลกูบ่เห็นมีใน
นี่ เอา
เอาสายพันธุ์ไหม
แอปเปิลมึงเลยจะบ่จักที่สูตรใหม่
เออ
สายพันธุ์ไหมบ่
ตัวใหญ่นี่อืม
เออ
ไปบ้านหยัง
เอาเฮ็ดให้ยายกินนะ
ฮะ
เฮ็ดให้ยายรัดกินดู
อ้าว
อื้อหือ
อันยังไม่อ่านนี่มึงยังนี่ขี่ม้า
แอปแอปเปิลรุ่นต้อง
อันนี้
ขี่ม้าบ่เว้ย
ขี่ม้าจังไหนแก้วเพี้ย
โอ้ แกพี่อะ
ฮะ
อืม
เออ
รายการ
อืม
นี่
นี่ครับ
แซ่บตะล่ะ
ของเสียบมันหวานตัวใหญ่
อุ้ย ของเสียบ
มันหวานบ่
อืมเอาเอา
โอ้ยหวานกันอยากซิมอยู่มันหวาน
เออ ซิมได้ซิมได้ยายเอา
เทคำใหญ่ปานนั้น
เอา
ฮะ
เอาป้อนยายป้อนป้อน
มันสิฆ่าคอ
ยายจับไปเลยครับ
ยาย ครับเอาเอา
แล้วป่ะบ่
อ่าเอาไปแซ่บอีใหญ่ยังเรา
ครับผมแสบๆยาย ยังไรใหญ่
แซ่บแซ่บ
หวานพอหวานแม่มันจะได้ตั้งสมทั้งเพชร
แซ่บตัวแซ่บ
แต่ป๊าป๊ายังไง
เอาไปพอมันกินตาดิกูกินดอกเพชร
เออ เออ
แก้มทั้งแก้มทั้งเพชรทั้ง
เอา
เอามันหวานน่ะนะใหญ่
สม
พ่อครับพ่อพ่อ
มันหวานตัวใหญ่ไม่ยังลูก
นี่ปอพ่อเอง
เฮ้
เดี๋ยวพ่อเอง
เอาอุ้ย
โอ้ยบ่ต้องมาป้อนพ่อ
พ่อรู้แล้วว่าเตอ
นะพ่อ
อืม
เอาพี่ไป
มันหวานตัวใหญ่พี่น้องครับบีลองซิมมึงเอาอืม
ใส่รู้ จิ้มนัวเพื่อใส่อันนี้
อืมซิมเบิ้งซิมเบิ้งนี่อื้อหื ม
นะ
หวานไหลาย
แล้วชิมกันชิมกัน
ชิมใหญ่หวานปะ
อืมหวานอยู่นี่หวานตา
มาชิมมาชิมกันพ่อเบิ่งพ่อชิมเบิ่งให้หน่อย
อืมเฮ้ยพี่น้องครับเบิ่งครับ อืม
เป็นยังล่ะพี่
เอาปีเตอร์
เอา
เฮ็ดหยังอยู่อยู่หัน
ห่วย
ขาหมู
โอ้
อ๋อมากินมาแอปเปิ้ลนี่เฮ้อ
มาเด้อมากินแอปเปิ้ลเพื่อมึงเลย
เปิดมึงเลย
พ่อพ่อครับพ่อ
เฮ้อ
ไม่สมแล้วมันมันหวานนะ
โอ้เอฟเปิดมึงเลยกันแนวอยู่แล้ว
สวงบ่บาดนี่
ช่วงอะ
เฮ้ยยายสวงเอาไปเจ้า
ลวง ลวงเอามือตาย
อื้อหือพี่น้องครับ
แค่แตกแค่แตก
เขาเอิ้นมาเนี่ยก็จัดป่องบอกยายนะ
บอกหยังเอิ้นบอกหยัง
ฮะ บ้านเขาเอิ้นหมักกระทกโลก
เออ
แต่ว่าภาษาไทยเอิ้นหมัก
สสับปะรด
ฮะโอ้ยเอาไป
ไม่ยังสั่น
สวรสสวรส
สับปะรด
อ้าวก็ซื้อมวนแด่
สับปะรดมาสั่น
อืม
น้ำหลักสับปะรดอีหลีว่ะมัน
เอาละ
อืม
สมกับบอกสับปะรด
หมอ
ครับพี่น้องครับ
คุณเดียวกัน
เอาเลยครับ
โอ้ยทั้งแสบทั้งเผ็ดทั้งเข้ม
อื
อ่ะพอพี่
ม
ทั้งสม
ขอบคุณครับ
อืม
พ่อ
เสียบป่ะ
นี่ครับ
พ่อครับพ่อครับพ่อพ่อพ่อครับ
อ่า
ปาดที่รัดกระดาษกินเบิร์ดเนี่ยเสียดายนี่มันหวานอยู่นั่น
พ่อครับ
อืมอืม
ครับพ่อมาครับพ่อ
เบียร์
มาแรกมันจะได้บันบ่อนของน้ำท่านบ่
บอกกินแล้วครับเลย
เฮ้อ
นอนนอนนอนรถใหญ่อืมสมคักสำหรับ
สมบัติ
ปลาแดกกับปลาแดกกับเข้มเข้มเข้ม
พี่น้องครับ อืม
ทั้งเข้มเรื่องสมทั้งเผ็ด
บ่ได้พอจะละลายมือเมื่อกี้เราทั้งไปเมืองเลยพี่น้องครับไปหาอย่างไปทายงานก็ยากจืนพี่น้องครับบงขามครับอื้อหือมื่อนี้เดินทางไกลเนาะพี่น้องครับครับผม
อ่าปากกาแม่แนวน้อยใหญ่เนี่ย
เอา
ปากกามึงเลยบ่
อืมอ่า
อันนี้ก็เลยได้ก็แซ่บกันนั้นละเคยก็เลยเคย
หึ
อืมอืม
ยังก่อนยังก่อนมาให้
อันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บของมึงเลยนั่น
โอ้
เออลูกเขยกับคนเมืองเลยตัว
แต่ก็กันมึงเลยใช่แล้ว
คนเสียงคานปักสม
โอ้
ร้อนถามย่าดับก็ยังเกมก็ยังมาเป็นไม่ไงน้องเกม
อืม
อืม เป็นย่าน้องเกมที่คนอื่นพี่น้องครับ
จิ้มขึ้นเอือดก็อืดคือเก่า
อืมพี่น้องครับเบื้องข้าวหนีจากย่าครับผม เอาตาก็เป็นไงนะย่าย
ก็ตักหลายดอกคนใหญ่ๆจะได้มันโซมันเผ็ด
เฮ้อ
มันบ่งเคี้ยวแล้วอืดโลดยังมีกัง
ดีเดียวเดียวอยู่ตัวบ่
อือยาดีแล้ว
จะลองไปเลย
แซ่บแซ่บ
ฮะ
เอาผู้ใดเอาป้ายไปสลัดป้ายเฮียละที
แซ่บ โอ้ยไปปิดทางใน
อ๋อป้ายข้างใน
อ้าวลมลมลมพัด
ลมพัดลมพัด
อืม
ออกไม่ได้ ออกไม่ได้
อืม
อืม
เอ้ยอย่าดำอย่าดำเดี๋ยวขาด
ครับผม ครับ พี่น้องครับเร็วนี้นะครับ เดี๋ยวให้ทุกอย่างลงตัวยารัดยารัดจะไปโรงพยาบาลผ้าตาบวชไปโรงพยาบาลบ่พาพ่อนไปหาหมอก่อนเนาะ
แมน
แล้วจะพูดอะไรจังจะเรียกใส่กรอกนะพี่น้องเนาะ
แมนหลายมืออยู่
ถ้าทุกอย่างลงตัวแล้ว
เป็นอาทิตย์พุ่นละ
จัง สีส่งให้พี่น้องกินได้พี่น้องเด้อนะครับผมราคาย่อมเยาครับผมนะครับพี่น้องครับราคาย่อมเยาเบิ่งกันพี่น้องครับผมนะฮะเนื้อเนื้อเดียวก็มีนี่พี่น้องครับผมนี่
สิบบาทจ้า
อืมสิบบาทบ้านเฮากรุงเทพเศร้าบาทผมได้ย่ายนี่
กรุงเทพยี่สิบ
อืมเฮ็ดให้พี่น้องได้กินเนาะย่ายเนาะอืมนี่ละอืมนะครับ ผมส่งกันไปกินกันไปพี่น้องนะครับ ผมนะฮะ
เฮ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
อืมพี่น้องครับจันปองคอเนี่ย
นี่เอาตัวนี้นั่งเจ้านี่นี่
อืมอืมพี่น้องครับเนี่ย
เลย
คักหลาย
แอบหาที่ติไม่
ได้
อ่ะมันเป็นคือเป็นเป็นตาอันนั้น
อือหือ
อืม
คือแขนจด
เอามาย่ายซิมไปเจ้า
อันนี้มันกินไม่ได้ปากกาปะนี่
กัดมึงด้วยเราต้องกัดมึง
บ่เดี๋ยวอาจารย์ปอนกินก่อน
แนวไหนพี่
กินครับ
เมื่อกี้บางบายก็ยังนอนหลับอยากนอนตีช่วงไปบัดนี่
ช่วงน่ะช่วงมันสม
ฮะ ช่วงสมสิ
ช่วงแล้วขึ้นแล้ว
อืม ครับ
ขึ้นลูกขึ้นขึ้นขึ้นสู่รอยเก่าแล้ว
อืม คุณหาเบิ้งยาพี่น้องเอออื้อหือเอาปอนเอฟซีนะนี่ปอนใส่กล่องพี่น้องเอฟซีบ้างนี่
กระยาวกระยาวก้อยทรงก่อน
ยอมมั้งครับ อื้อหือ
ชั่วก่อน
อาจารย์ปอง
ครับ
ปลาบักของยายรัดมึงนี่นี่
ไปได้ยัง
สมบัวป่ะนี่ ฮะ
ไปปัด
สิพาเองตี
ไปปัดเอง
โอ้ของฝากไว้ให้
ของปลาก็ต้องเอาเก็บไปก่อนเก็บไว้ดูก่อนอุ้ยเป็นตะเสียหน่อย
อืมอืมอืมหวานบ่ยาย
หวานหอม
ฮะ
ตัวนี้หวานอยู่เด้อ
พี่โอ้
ตัวนี้ผสมท่าน
ถือกันหวานอยู่เนาะ
ตัวนี้หวานอยู่
อืม
หวานหน่อยหนึง
แต่ว่าสมแดดสมไหลาย
สมสมหลาย
<laughs> อืมนะครับบรรยากาศพี่น้องครับผมนะครับยายรัดไส้กรอกนัว ครับผม
ไส้กรอกเค็ม
นะครับ อืมจะขอแค่บอกว่าก็จะบ่ซื้อดอกแต่ก็ว่าแสบตัวเนาะอันว่าแซ่บจังได
เอ้ยเดี๋ยวมือก่อน
อืมครับผม
อืม
ครับผม ผู้เฒ่าบ้านเฒ่าไปใส่ไอ้แม่มาเอาได้กินแม่จะได้ไปกินอยู่บ่ไม่ไงไม่ไงมายืนเบิ่งพี่น้อง อืมงานอ้าวไม่ไงแม่ซิมไหนไงพี่น้องครับมาขามแม่อื้อ
อืออือ
มาจะรักนะ
อือบ่
อิหยังมาค้ามถูนะ
ขามคุณอ่ะ
อืม
ก็ใส่หัวหอมใส่ให้แซ่บ
อืม
อื้อหือ
อืมเดี๋ยวสวดกันไป
หอมมาอยากกินมาคุกโลก
อื
อืมเอาเลยครับ
และหลานกกลูก
มไม่เอา
นี่ได้ไง
นี่ครับ
นี่ไงเอาโลดเอาโลดโลดเอาโลดอันนี้เอาส่งเอาไม้ก็ได้
อืม อืมตาโลดเลย
ตัวนี้ครับส่งก็ได้ครับ
อืมเอา
ยังอันนี้
อืมพี่น้องครับบึงไม่ใหญ่กินข้าวบอลเนี่ยอืม
ผักนางตู่
อืมเอาตาโลดไม่ใหญ่ครับเดียวนั่นอืมอืม
ตาบัวบ่เห็นเลยนี่ตาบัวละมากมาก
สวงสวง
แต่ว่าหอมนี่แหละเนาะหอม
อืม แสบครับพี่น้องครับผมบรรยากาศครับ เอาบอก FC เนี่ยเจรัต
รายการรายการนะ
ทุกอย่างลงตัวก่อนถ้าพร้อม
แซ่บ
เดี๋ยวจะส่งให้กินนะไส้กรอก
เอ้ย ให้ตาหายก่อนยายจะไม่อะไรกินอยู่ดอก
เอาอันนี้อันนี้คือสีชมพู
อืม
อืมผู้ละพันสิ
ถ้าตาไปรักษาก่อน
ผู้ละพันบ่
ครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ละ
ครับ
เดี๋ยวยายจะเทศให้กินเด้อ
ผู้ดีละย่ายผมกลับมาผมก็จะขึ้นไปชัยภูมิไปซอยน้ำท่วมทั้งชัยภูมิ
พูดน่ะพูดน่ะ
งานลงมาผุนละเด้ออย่างนั้นหรอกจะขึ้นเพราะว่าตอนนี้ทั้งเมืองเลยก็ท่วมแล้ว
อืม
อืม
ชัยภูมิก็เริ่มกระท่วมแล้ว
ตัวนี้จากหวานเนาะป๋องเอ้ย
สิขึ้นไปตั้งโรงครัวยังผุนตั้งสิเป็นอำเภอใดพื้นที่ใดพี่น้องก็ติดตามครับผม
ที่น้อยก็สกลนคร
พี่น้องอยากร่วมบุญกับเสียงเพียวกะอย่าลืมครับทักแชทมาที่เสียงเพียวเมืองสกลนครนะพี่น้องเด้อนะครับ สาธุบุญก็น้องชายเสียคอบบ้าน้องชายหลาทั้งคิงคอบราโก
ครับ
KCG นะครับแท่นปูนจิตเจริญ
ครับ
ที่รวมมาแล้วอ่าบอกว่าไอ้ผมไม่ได้บอกครับ ผมจะอวมบุญน้ำไอ้หมื่นหนึ่งนะครับเด้อสาธุ
โอ้ยสาธุ
ครับ
สาธุครับขอบคุณน้องสลาเสียคิงคอบราโกนะครับผมนะครับที่เพิ่นมานั่งเด่นห้องเมืองนะอาจารย์ปอง
สาธุสาธุ
อืม
ครับโอ้เบิ้นมานั่ง
เออเมื่อวันก่อนที่เขานั่งเรียนนี่นะ
ครับ
นะครับเสียคอบราครับผมเมื่อเขากินเมนูกินมะขามมาละอืมครับผมก็จะลงบุญน้ำหนึ่งหมื่นบาทครับผมนะครับปีเตอร์
ครับ
เป็นไงได้ตอนนี้ไม่เอาจะข้าวดูยังไงล่ะไป ที่เหนือมีหนังขึ้นละไป
มาหาดู
แต่ซี่ถามหาเนี่ย
ตัวแดงไม่ได้นะ
อืมแดงต้องพี่โอ้ยว่าตายตัวนี้แก้เสือบ้างดู
ตายตัวแดงแล้วตัวแดงแล้ว
เออนั่นโอ้มีเนื้อตัวนี้
อืมใกล้แล้วจังหน่อย
อืมหน้าแดงต้องเลยโอ้ยบ่ตายดอกเศร้าล่ะจะฟื้นแล้ว อืม
แล้วนี่แล้วอาจารย์
เอ้ามันคือเหลือล็อกเดียวสบาย
เสียงกูว่ามันหยุด
ใครแน่เกินเนาะ
มันอมมันอมหวาน
อืม อืมครับพี่น้องครับผม แก้วแก้วแก้วได้ไปนอกกินแรงใส่กรอกไหมเอาไหม
เอาอยู่
เอายะลัดใส่กรอกให้ปีเตอร์นะไม่กินเงินไม่อยากกินเงินนะอืมเอาไปกินเอาไปกิน
คัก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 
อืมเอายายไปได้กิน
คุณมากเออเจริญเจริญ
พ่อจะมาเยกมือหนามือใน เอาไปโดนเราบกินบ่เบิดมันเสีย
เออ
ยะลัดเฮ็ดสมุยดอกถ้าเราถ้าเราบอกคันอืม
วันนี้อารมณ์ดีเด้มีอารมณ์เด้
เบ้
บ่โอ้ไปโคกมาอารมณ์ดีแล้วก็
ย
อ่าก็ทำเนาะ
ตำเลยเนาะ เอาสดก็หนีแฟนสาวบางไหนจะปอง
ฮะ
เอาหักเรา
เออ
โอ้ย
สดให้บางไหนแล้วเอานี่
เอ็มเอ็ม
อืมพี่น้องครับเมืองจันทร์ปองครับ
เออ
อืมไอ้
แซ่บอยู่เลย
เอ้ย
วายกินด้วย
ฮะเอา
เอาเอา
หนึ่งชิ้นแย่งกันกิน
เบิ่ง เบิ่งยาลัดพี่น้องครับอย่างนี้ตากันนะครับ
อย่างกันกินมัน
เบิ่งยาลัดเบิ่งยาลัดก่อนเด้อเบิ่งอ
อย่างกันกินมันยังแซ่บื
ม
เกี่ยวอย่างมันเกี่ยว
ฮะเป็นจังไงครับ
เออจบ เบิดบักโกลกสามหน่วยโหลดกว่ากัน
เอาจันเจ้าวันนี้
จานฟองไม่เกี่ยวเกี่ยวแซ่บเฮ้ยออกดัง
อืมเออเอามือหน่ะพอกันไหมเอ้ายินดีสบายเขาก็เลยสบายดีพี่น้องครับ